คิดถึงป้ารัตนาเพิ่งมาเจอ
ไม่ต้องมาเจอกูละหน้าอย่างนี้
ฝากติดตามช่องแดง
เขาขอติดตามหน่อย
เขาขอติดตาม
ไป
เขาเพิ่งมา
ไป
โอ้โอ้ย
เฮ้ย ไปไล่เขาทำไมคุณแป้งอย่า
ถ้ามึงเป็นคนจริงอะไรบ้านกูล่ะ
คุณแป้งอย่าน้อยใจนะ
พายเรือ
วันนี้พระบิ๊กเข้ามาดูนะครับผมพระนี่ต้องยังไงอนุโมทนาเอ้ยอะไรวะ
ไม่รู้ ว่าเรียกว่าอะไร
หนูต้องพูดว่าอะไรอ่ะหนูสวัสดีค่ะหนู
สวัสดีค่ะพระ ต้องเรียกว่าไม่รู้ว่าไม่ถูกอ่ะ
ต้องเรียกว่า <laughs> ต้องพูดว่า นิมนต์เหรอ
โอ้ยพี่สาวเรายังอยู่อย่างนี้นะ
ไม่ใช่ นมัสการหลวงพี่
นมัสการ
เดี๋ยวตำรวจรู้แล้วเขามากันเต็มที่หมด
นมัสการ
นมัสการค่ะหลวงพี่ใช่ไหมหนูพูดถูกใช่ไหมสวัสดีนะคะนมัสการนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูป้านะจ๊ะ
ไม่ต้องมาดูกูหรอก
เฮ้ย
อ้าว
เจ๊
เจ๊พูดกับพระดี
โอ้ยกูสง่างามกันหมดเลยบ้านกูอะ
นี่พระสงฆ์ดูอยู
ๆ นี่พระมาดูนะ
่
เขาดูไปว่าเขารัก
พระสงฆ์เขาดูอยู่
โอ้มาละมาดูเราเหอะเยอะๆเลยแต่มันต้องดูมันนะ
เขาก็มาดูเจ๊ไงเขาไม่มาดูพวกหนูหรอก
นี่
เออดี
มีการบอกมาดูเขาเยอะๆไม่ต้องมาดูเรา
มาดูเยอะๆเลยค่ะ
เออเขามาดูเยอะเขาพูดแล้ว
โอ้โหเจ๊ทำไมเจ๊เห็นแก่ตัวให้ดูแต่ตัวเองอ่ะ
เออเขาพูดมาแล้วกับน้องคนนี้นี่
ไม่เห็น
มีอะไรไหมหน้าเดี๋ยวมึงเขาไม่ดูเลยก็บอก
โอ้โห
โอ้ย
ตัวเองน่าดูตรงไหนน่ะ
อีล้างผา
โอ้ย อะไร
ปากกูไม่ได้เป็นคนดีเลยนะพระสงฆ์พูดให้เราฟังเลย
เดี๋ยวใครล้างผลานบอกว่าป้าครับพระมาจริงแล้วนะครับป้าเรียกพระสงฆ์มา
พระมาแล้ว พระมาแล้ว
มาเลยยิงอีนี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาจริงๆก็มายิงเลยเพื่อนพี่นก
เจ
พระเขาไม่มีปืนจะให้ยิงได้ยังไง
๊
มึงจะรู้เขาเหรอว่าไม่มีปืน
โอ
โอ
น่ะ
้
้
ย
ย
เขาจะยิงโดยอัตโนมัติ
โอ้โหมัส
เหนื่อยแทนเจ๊ต้อยนะได้ยินเสียงใครจะสวนทันทีจริงเก็บทุกดอก
ใช่ แกไม่เคยตายไหม
เหนื่อยตายไปเลยค่ะเหนื่อยตายไปเลยค่ะ
แล้วพี่ต้อยเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
อ๋อไม่
โอ้ยไม่
โอ้ยไม่เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อย
เจ๊จุกเขาเป็นแม่หนูเจ๊จะทำไม
เอ้ยไม่ใช่หรอกพี่สาวไม่ใช่กู
เขาเป็นลูก
อุ้ย
อุ้ย
ใครเจ๊
สองคนเนี่ย
โอ้ยเจ๊ชีวิตจริงมันไม่ใช่เลยนะหนูดูหน้าหนูรู้เรื่องหมดเลย
มีลูกถึง3 คนแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่เลย
จริงจริง
ช็อก
อุ้ย
ลูกแล้วจริง
มีกับใคร
อ้าว
ก็มีกับแฟนเขาดิ
อ้าว
เขาก็มีแฟนเขาอะเจ๊
ถามแปลกๆ
แล้วมึงถามทำเหี้ยอะไรในปากมึงอย่าง
เอ้า
อ้าว
เงี้ย
หนูก็มีพ่อนะ
แม่หนูก็ต้องมีลูกมีพ่อ
โอ้ยมึงแต่งเรื่องอ่ะ
แม่หนูก็ต้องมีแฟนไม่งั้นหนูจะออกมายังไงอะแม่มาถามว่ามี
โอ้ย มึงมันแต่งนะ
แหม
กับใครเขาก็มีแฟนของเขา
มึงอีแต่ง
อุ้ยพ่อหนูหล่อด้วยพ่อหนูหล่อด้วยบอกก่อน
เฮ้ย พอสติเต็มอ่ะ
อุ้ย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 ว่าพ่อ
อุ้ย
เอ้ยเดี๋ยวมากันเต็มที่
เจ๊จุกเจ๊จุกเจ๊ต้อยมาว่าแฟนเจ๊จุกว่าหน้าไม่ดีอ่ะ
เขาจะโชว์หมดเลย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยมันพูดเองเออเองเลยค่ะ
อุ้ย เมื่อกี้เขาพูดจริงๆเจ๊ต้อยเจ๊จุกเห็นเจ๊ต้อยนินทาด้วยเห็นเจ๊ต้อยทำร้ายน้องด้วย
เสีย อุ้ย คุณอีฟสวยด้วยอะ
เฮ้ย อีปากลกอีปากควายอีปาก
อุ้ยโอ้
เป็นอะไร
มัน
ซักผ้า
เป็นอะไร
เลย
ซ้อมเดี๋ยวตาเห็นแล้วซักผ้า
ซักผ้าเอง
ซ้อมซักผ้า
มาสิมาสิมาสิ
โอ้โหกลัว
อุ
โอ้ยมาแน่
ที่ไหน้อ่ะ
ย
พี่โนดอะไรก็พูดไว้เลยได้เดี๋ยวจะมาเป็นตัวแทนถือปืนกันแล้ว
เจ๊
โอ้โห
ในกระเป๋ากางเกงมีอะไรครับเห็นล้วงบ่อยคุณไอมิสยูมีตังจ้ะ
มาสิมาสิมา กูจะสับหน้าเลยนะกูมี
คุณไอมิสยูเขาถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใย
กูมีมีดนะกูมีจะสับหน้ามึงโดยอัตโนมัติเลย
เจ๊
มึงเป็นใครกันเนี่ยมาบ้านกูอย่างเงี้ย
หนูเป็นหลานที่รักเจ๊ที่สุด
หลานทุตีนอะไรล่ะตำรวจรู้เรื่องกันหมดเลยพ่อแม่จะอิ่งเดี๋ยวเขารู้ชื่อกันหมด